ครับวันนี้เราจะมาแนะนำเรื่องเกี่ยวกับการใช้เครื่องบดหรือการปรับเบอร์บดนั่นเองนะครับโดยที่เราจะมาบอกชื่อรุ่นแล้วก็อุปกรณ์กันเบื้องต้นนะครับโดยที่เครื่องบดกาแฟรุ่นนี้เขาเรียกว่าเป็นเวก้านะครับ Max 6.4 โอเคจากนั้นเราก็จะมาดูอุปกรณ์เบื้องต้นของเครื่องนะครับโดยเริ่มต้นจากตัวโถนะครับโถนี่ก็คือใส่เม็ดกาแฟจะใส่มากน้อยขนาดไหนเนี่ยก็ตามการใช้งานในแต่ละวันของเรานะครับจากนั้นนะครับอันนี้จะเป็นฝานะครับปิดตัวพักผงกาแฟของเราเมื่อบดกาแฟเนี่ยปุ๊บผงกาแฟก็จะหล่นมาอยู่ในที่พักนะครับวิธีการใช้เนี่ยแนะนำว่าควรบดต่อครั้งหนึ่งเนี่ยให้พอต่อการชง1ครั้งเท่านั้นพอนะฮะโดยที่ตัวต่อมานะครับจะเป็นที่ดึงนะครับที่ดึง พอดึงปุ๊บผงกาแฟของเราเนี่ยก็จะหล่นลงมาเรื่อยๆนะครับที่ดึงผงกาแฟนั่นเองตัวต่อมาก็จะเป็นสวิตช์นะครับสวิตช์ปิดเปิดเครื่องนะครับถ้าเกิดเปิดเครื่องเมื่อไหร่เม็ดกาแฟก็จะบดแล้วก็ผงกาแฟก็จะมาอยู่ในที่พักผงกาแฟนะครับโอเค ขั้นตอนการปรับเบอร์บดของเรานะครับสำหรับเครื่อง Vega Max 6.4 ของเรานะครับอันนี้ถ้าเกิดหมุนไปทางด้าน ซ้ายมือของผมนะครับหรือจะมีคำว่า cross บอกไว้เนี่ยเม็ดกาแฟเนี่ยก็จะหยาบขึ้นเรื่อยๆแต่ถ้าในทางกลับกันนะครับหมุนไปทางก็ฟินหรือหมุนไปทางด้านขวามือของผมเนี่ยเม็ดกาแฟก็จะละเอียดลงเรื่อยๆเดี๋ยวเรามาลองบดกันดูว่าเม็ดกาแฟของเราเนี่ยมันหยาบหรือละเอียดนะครับเบื้องต้นก็ผมจะลองการบดดูก่อนนะครับว่าหยาบหรือละเอียด โอเคนะครับ ผงกาแฟที่บดอยู่นะครับณตอนนี้เนี่ยผมรู้สึกว่ามันจะหยาบไปนิดนึงนะฮะผมจะต้องการทำการปรับเบอร์ให้ละเอียดยิ่งขึ้นนะครับโดยที่ให้คลาย น็อตที่ล็อกไว้ก่อนนะฮะจากนั้นก็ทำการหมุนไปทางด้านขวามือของผมเพื่อให้ผงกาแฟเนี่ยละเอียดยิ่งขึ้นนะครับโดยที่วิธีการเนี่ยก็ให้หมุนเพียงแค่ 1-2 เบอร์เท่านั้นแต่ตอนนี้ผมจะบดประมาณ1เบอร์เท่านั้นนะครับ ได้แล้วนะครับจากนั้นก็ล็อกน็อตไว้เพื่อไม่ให้ตัวเฟืองเนี่ยขยับเขยื้อนได้ จากนั้นก็ทำการบดก่อน บดเบอร์เก่าทิ้งก่อนนะครับก็ประมาณ 7-9 กรัมนะครับถ้าเกิดว่าเราไม่บดทิ้งเนี่ยมันก็จะเป็นเบอร์เก่าที่เรา บดไว้คราวที่แล้วนะครับค้างไว้ จากนั้นก็ลองบดดูได้เลยเพราะว่าอันนี้เป็นเบอร์ใหม่ที่เราเพิ่งทำการปรับมาแล้วนะฮะ ก็จะได้ผงกาแฟออกมาแล้วเราก็รินออกมานะครับ จากการที่สังเกตดูเบื้องต้นเนี่ยนะครับ ผงกาแฟของผมเนี่ยก็จะละเอียดพอเหมาะกับการใช้เครื่องแล้วนะครับ แล้วก็จากนั้นเราก็ไปลองชงดู ถ้าเกิดว่าน้ำกาแฟของเราเนี่ยยังไหลเร็วอยู่ ก็ให้เราทำการสับอีกหนึ่งเบอร์โดยที่ใช้วิธีการเบื้องต้นเมื่อสักครู่นี้นะครับ โอเค สำหรับการให้ความรู้และการแนะนำการใช้เครื่อง บดกาแฟ Rega Max 6.4 ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ขอบคุณมากนะครับ